คนวันนี้เฟิร์สก็จะมา ลองสั่งของ Delivery ของเซเว่นนะคะ สั่งอาหารมากินตอนกลางวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฟิร์สจะซื้ออะไรบ้างนะคะ นะคะเฟิร์สก็ได้สั่งของเซเว่นไปแล้วนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะ รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ของจะมาส่งตอน สิบโมงยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราก็รอของมาส่งกันแล้วดูว่าคุณภาพของจะเป็นไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เฟิร์สก็สั่งของมาแล้ว แล้วของก็มาส่งแล้วค่ะ นี่ นี่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาส่งเร็วมากนะคะ ก่อนเวลาที่กำหนดอีกนะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกมากๆ เฟิร์สก็ชอบมากๆเลยนะคะ อาหารข้างในก็ตรงตามที่สั่งนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะ ใคร ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วหิวก็สั่งได้เลยนะคะ กดสั่งได้เลยค่ะ คลิปนี้เฟิร์สก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย